โอเคค่ะ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยค่ะยินดีเข้าสู่เกม Minecraft นะคะอยู่กับเฟซจุงเองแล้วก็ไก่คุงด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft Hunger Games นะคะ โอเคเราลุยกันเลย
ครับ
อย่าทำโอ้ยค้างคืออะไรเนี่ย
ไป go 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 go
โอ้โหเปิดไวมาก
โอ้ เราไม่อยากอาศัยเกาะโชว์เลยเฟส
เอ้ย ไปเคนไปเคนไปเคน ฉัน รู้ฉันรู้ยังไง คงไม่ต่าง น้องต่อดีไก
รู้จังรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา
โอ้โห ชิบหายแล้วพาดราม่าเฉยเลย รู้ถึงฉันขอร้องยังไงจะคงต้องเลือก
เฟสเอาดาบเปล่า
มีแล้วเจ้ เฮ้ยระวังหลัง
เฟสหลังเข้าเพราะว่าเขาดีกว่า
มาด้วยเอ้ยเอ้ยเอาเกาะ เอาเกาะ หนูจะเอาเกาะค่ะแม่ขา
จัดให้เฟส
โอ้โหรักแม่
รับนะเอาไปเอาไป
โอ้โห เราเกาะแม่งมีเยอะชิบหาย
เฮ้ยตานี้เราเกาะลุ่งล่ะ
หน้าตาดีว่ะ
อันนี้กินไหม
ของกินอะไร
เฮ้ยเห็นคนละเห็นคนละ
โอ้ยไปไหนรอด้วย เฮ้ย
เฟสมาเร็วมาตรงเคน
ใจเย็น ใจเย็นเพื่อนๆ อุ้ยแม่งบุกรู้หมดว่ะ
ไหวปะน่ะเลือดเราเหลือหัวใจไหวเราเลย
โอ้ยตายว่ะไกด์ถอยถอยถอยแรงถอยแรงถอยแรงไกด์ถอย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 
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ไปเลยวิ่ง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 
แยกกันก่อนแยกกันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไกด์ตายไม่ได้หรอก
เฟสอยู่ตรงไหนเรามาตรงไหนตรงที่เราโอนของให้เฟสอะ
ไหนอะอยู่ตรงเค้กปะ
ตรงเค้กอะเออมาดิ
Yes sir
มาเราจะกลับไปสู้กับมันใหม่
<laughs> เฮ้ยเอาหมวกหมวกหมวก ไกด์หมวก
ไป go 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 เดี๋ยวมันอยู่ไหน
Let it go นู่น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 ทั้งหุ่นทั้งหุ่น อยู่บนตึกนั่นเห็นไหม
เห็นแล้วรอหนึ่ง
โอ้ยนั่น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 
เฟสระวัง
ได้ได้ได้ ไปไหนเมื่อกี้จะเอา
เฟสมันลงมาฆ่าเรา
โอ้ยไกด์ตายเหรอ เฮ้ยไกด์หลังไกด์หลังไกด์หลังลองไกด์
ฆ่าไม่ได้
ทำอะไรทำอะไรเพื่อนผมคลัช
เฟสฝากด้วย
เพื่อนผมคลัช แน่นอนคลัช
เฟสเลือดเราหัวใจครึ่งเอง
โอ้
เฟสเดี๋ยว save ก่อน มันมีคนอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วไล่ฆ่ามันเร็วเฟส
เฮ้ยเอามันมาเอามันมาเอามันมา ไกด์ระวัง โอเค
ทีมเวิร์คครับ
สุดยอด
เฟสไปโต๊ะช้างกันดีกว่า
ไปตามมา เดี๋ยว ไกด์มีหมวกให้ อุ้ยอุ้ยไกด์เดี๋ยวมานะเจอกันตรงกลางโต๊ะครับ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยมี diamond 2เจอ teamer 1 teamer คู่หนึ่งกำลังมาตรงกลาง
โอ้ เดี๋ยวเฝ้าให้
ไปไหนวะ โอเค
เอ็นเลยทำเลย
thank you ไปไอ้นี่ว่ะ
ไปชาร์จตรงนั้นเออนั่นแหละ
ปึ๊บ
ขอให้ดาบ sharpness ใช่เฟส
ใช่เลย ถ้าชั้นหนึ่งมันจะหน้าตาดีมากเลยเว้ยแก ชิดึบชิดึบโอ๊ยโอ๊ยค้างค้างค้าง มา มีใครปะ
มี
มี แกคู่มือ
เรา
โอ้ย knockback ว่ะ พอได้ไหม มันไม่ sharpness แต่ knockback ว่ะ
เดี๋ยว ลงไปไหม
ไปเลยก็ได้ เฮ้ยใจเย็น
<laughs> เรายังตกใจเลย
เอ อ เออ เออ supply 3น่าจะ
มืดแล้ว
ตรงนู้นปะไปเอา supply เถอะ เขาว่าเราโหดนะ มีอาหารป่ะขอหน่อยดิเผื่อด้วย
อาหารนะ
โอเคแอปเปิลที่รัก
เฟสมีคนอยู่ตรงกลางเฟส
เฮ้ยไกด์ลอง เอ้ยหลบหลบหลบเดี๋ยวดูให้ โอ้โหต่อหน้าต่อตาว่ะแกเดี๋ยวเอาในนั้นก่อนไหม เอาไหมในนั้นอะ ไปไหนวะ โอ้โหแม่ง เฮ้ยไกด์ โอ้โห โหดเหลือเกิน
มันมากันไม่หยุดเลย
ไกด์เดี๋ยวไป supply ก่อน
ไหน
supply drop มีคน
เฟสไปไหนนะ
supply drop มีคน ไกด์มาวะ2คนเลย
ไปดิ
มีชุดเหล็กอันนึง มีหมา
โอ้ตอนนี้ที่มัน เดี๋ยว
เข้าไปในตึกละมานี่ โอ้โหแต่ละคน
ไหวป่ะเนี่ยเฟส
อุ้ยอุ้ยดาบโหดมากไกด์ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรเราโหดกว่าว่ะ
อยากได้ดาบประตูเธอ
โอ้โหค้างเลยกู
ด้วยอะครับบอกเลย
<laughs> เอ้ยเอาแล้วไปทิ้งไอ้นี่ เอ้ยตอนนี้เล่นดีว่ะกำ มีอะไรน่าไอ้นี่ปะ
เฟสจะไปชั้นของอ่ะ
ไปดิ เราจะไม่ขัดศรัทธาเพื่อนนะคะ ไป
มาทางนี้ มีทองอยู่4 อันเดี๋ยว
ครับโกลเด้น
อัพที่ขุดเล่น
ดาบทองในตำนาน เย็บ
ไหน ไม่เอ้ยคนละ
เอ้ยเอาก่อนเลยจ้าเห็นคนนี้เอาก่อนเลย
มันขึ้นไปไงอะ
เจอละ เรียบร้อยไกด์คุง
ไหนเฟซอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในตึกอะ
เดี๋ยวเราไปชั้นก่อน
อ่ะ เอ้ยไอ้นี่เปล่า
ไปเจอกันตรงที่ชั้นนะ
สีเหลือง เอาไงอะสีเหลือง
เดี๋ยวไปเจอตรงกันที่ชั้นดีกว่า
นี่กำลังขึ้นไปตามหลังอยู่
โอ้ดาบชับเน็ตเยี่ยมเลย
เขาว่าโหด
เฟซมีลูกธนูปะ
ธนูเหรอ ไม่นะ
จะเป็น sniper ข้างไหน chest refill แล้วเฟซไปหากล่องตรงกลางกัน
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องทับ DM หรอก
เขาอยาก DM ให้เขาทับเองเถอะ
มาเร็วๆ เฟซเร็วๆเดี๋ยวไปหาซุปกัน
แล้วจุดนี้ซุปก็ไม่ต้องใช้นะมีดาบขนาดนี้แล้ว อ่าฮะ
ของตรงกลางนูบจริงๆ เฟซเราเจอเข็มทิศไป5 คนเดียว มาใกล้ๆหน่อย อีก40บล็อก
Come on
เข้ามา ตามมา
เฮ้ยเห็นละข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนนี้เลย ชั้น3ชั้น3ขึ้นยังวะเนี่ย จะละอันไหน
ปุ๊บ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 ไหนอะ
ตื้อ โอ้โหนี่ไงเจอแล้ว จัดไปโอ้โห
โอ้ไม่ต้องทำ DM เลยโอ้อันนี้เราโหดกันมากเฟสคิวกันไม่อะไรเนี่ย
ต้องดูเดี๋ยวรอนี่ก่อน
เดี๋ยวปิดให้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย